ข่าวการปรากฏตัวผ่านระบบวิดีโอลิงก์ของนายจูเลียน อัสซาจผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกส์กลางที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นครนิวยอร์กเมื่อคืนที่ผ่านมา กลายเป็นข่าวที่มีคนพูดถึงมากที่สุดข่าวหนึ่งของโลก ซึ่งนอกจากทุกคนจะโฟกัสไปที่เนื้อหาที่นายอัสซาจได้กล่าวประณามรัฐบาลสหรัฐอย่างเผ็ดร้อนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ ก็คือเหตุใดนายอัสซาจจึงสามารถวิดีโอลิงก์ไปยังที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติได้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นผู้นำประเทศ หรือเป็นตัวแทนจากองค์การระหว่างประเทศใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นการปรากฏตัวของเขาจึงเรียกเสียงฮือฮาจากสื่อมวลชนทั่วโลกได้มากพอสมควรโดยเฉพาะสื่อในประเทศอังกฤษ ประเทศที่เขาลี้ภัยการเมืองอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์ ประจำกรุงลอนดอนครบรอบ หนึ่งร้อย วันพอดีในวันนี้ โดยหนังสือพิมพ์ Daily Mail ของอังกฤษมองว่าการที่นายอาซาจใช้วิธีการดังกล่าว เพื่อสื่อสารกับคนทั่วโลก เท่ากับเป็นการตบหน้ารัฐบาลอังกฤษอย่างแรง และนายเดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีอังกฤษคงต้องอับอายเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเอกวาดอร์ได้เตรียมการที่จะหารือกับนายวิลเลียมเฮก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษ ในที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติในวันพรุ่งนี้ เพื่อหาทางออกให้กับคดีความของนายอัสซาจหลังจากที่รัฐบาลเอกวาดอร์ได้ให้สิทธินายอัสซาจในการเดินทางไปพำนักลี้ภัยในประเทศได้ แต่ติดอยู่ตรงที่ทางการอังกฤษประกาศจะควบคุมตัวเขาทันที หากว่าเขาก้าวออกมาจากสถานทูต เนื่องจากนายอัสซาจถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศพนักงานหญิงที่มาฝึกงานกับเขาในประเทศสวีเดน โดยทนายความของนายอัสซาจแสดงความกังวลว่า หากทางการอังกฤษส่งตัวนายอัสซาจไปดำเนินคดีที่ประเทศสวีเดน ก็มีความเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลสวีเดนจะส่งตัวเขาต่อไปยังสหรัฐ เพื่อไปรับโทษ ฐานที่เขานำข้อมูลความลับมากมายของทางการสหรัฐมาตีพิมพ์ผ่านเว็บไซต์วิกิลีกส์จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ รวมถึงเกิดการต่อต้านรัฐบาลสหรัฐไปทั่วโลก ดังนั้นการที่เขาปรากฏตัวผ่านวิดีโอลิงก์ในครั้งนี้ จึงเท่ากับเป็นการตัดหน้าการเจรจาดังกล่าว และไม่ไว้หน้ารัฐบาลอังกฤษอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันตัวแทนของรัฐบาลเอกวาดอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ขณะนี้รัฐบาลเอกวาดอร์คาดหวังให้การหารือกันระหว่างเอกวาดอร์และอังกฤษที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ สามารถกำหนดทางออกให้กับปัญหาทั้งหมดได้ และรัฐบาลเอกวาดอร์เชื่อว่าการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย จะอยู่บนพื้นฐานของการเคารพสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ และอำนาจอธิปไตยของทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตามหลังจากที่นายอัสซาจได้ปรากฏตัวผ่านวิดีโอลิงก์ทางการอังกฤษก็ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง เข้ารักษาความปลอดภัยโดยรอบสถานทูตเอกวาดอร์ประจำกรุงลอนดอน ซึ่งการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ และถูกต่อต้านจากชาวอังกฤษเป็นจำนวนมาก โดยก่อนหน้านี้นายอัสซาจได้ออกมาเปิดเผยว่า เขาจะยื่นเรื่องไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี ซี เพื่อให้รับพิจารณาคดีของเขา โดยกระบวนการดังกล่าวอาจใช้เวลานานนับปี และทางการอังกฤษก็ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณต่อไปเรื่อยๆ ในการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลความปลอดภัยโดยรอบสถานทูตเอกวาดอร์ประจำกรุงลอนดอน